สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้เรามาอยู่กับการอัปเดตเมือง OVERDOSE Society เราจะมาดูกันว่าเมือง OVERDOSE Society มีการอัปเดตจุดไหนบ้าง และปัจจุบันประเทศนี้มีฐานผู้เล่นกี่คน และทางประเทศมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ปีเตอร์จะมาทำคลิปสานต่อให้เลยนะครับ เริ่มด้วยจุดแรกที่มีการอัปเดตเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ garage กลางนั่นเองครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง OVERDOSE Society ได้นำ map garage ตรงนี้มาใส่ให้ผู้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะมีโซนไว้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจมากมายรวมถึงมีโลโก้ประเทศใหญ่ๆเอาไว้ให้ถ่ายรูปกันด้วยนะครับส่วนต่อไปจะเป็นการอัปเดตในส่วน ยู ไอ นะครับ ยู ไอ ผู้เล่นเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวามือล่างเลยครับก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้มีในส่วนของค่าสมองแล้วก็ค่าอาหารนั่นเองครับและ ยู ไอ Daily Scoreboard เนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมีการปรับเปลี่ยนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วหน่วยงานเนี่ยมีทั้งหมดสี่สายเหมือนเดิมครับมีหมอช่างตำรวจแล้วก็สภานั่นเองตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่นสูงสุดถึงเก้าสิบสองคนเลยและถ้าเข้ามาเล่นช่วงดึกๆหน่อยเนี่ยนะครับอาจจะมีผู้เล่นแตะหลักร้อยเลยทีเดียวครับภายในประเทศนี้และโซนกิจกรรมที่ไว้เล่นกับเพื่อนเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นการเล่นแทงสนุกนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถแทงสนุกได้จริงๆใครที่อยากรู้ว่าการเล่นเป็นยังไงเนี่ยปีเตอร์ได้ทำคลิปไว้ใน TikTok แล้วก็สามารถไปดูกันได้เลยนะครับและส่วนต่อไปที่ได้อัปเดตเนี่ยนะครับก็คือ Overdose Shop นั่นเองครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าร้านค้าของเมือง Overdose นั่นเองนะครับก็จะมีของขายมากมายเลยมีบัตรทำงานขาวด้วยนะครับเหมือนเดิมครับ player ใหม่ที่เข้ามาในประเทศอย่าลืมซื้อบัตรทำงานขาวด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากเล่นงานดำเนี่ยก็ซื้อครีมตัดสายไฟไปด้วยนะครับผมและจุดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับและถ้าเกิดเราเดินตามบันไดตรงนี้มาเนี่ยด้านบนนี้จะมีสระว่ายน้ำด้วยนั่นเองครับผมและนี่ก็จะเป็นรถที่ขายอยู่ในประเทศนะครับเริ่มจากรถกิโลเลยนะครับนี่ก็จะมีรถหลากหลายประเภทมากนะครับให้ได้เลือกซื้อกันแล้วก็หมวดหมู่เนี่ยสามารถเลื่อนจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีรถประเภทต่างๆให้ player ได้เลือกเป็นรถแบบออนไลน์ออฟไลน์ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรถ mod ด้วยนะครับที่เข้ามาในประเทศนะก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับที่จุดตรงนี้เลยและต่อไปจะเป็นหน่วยงานที่ได้มีการอัปเดตแบบใหม่เข้ามานะครับก็คือจะเป็นหน่วยงานช่างนั่นเองอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาอู่ช่างเลยนะครับที่ได้อัปเดตเข้ามาใหม่ประเทศนี้เนี่ยเช็ดรถฟรีนะครับผมใครที่อยากจะเช็ดรถเนี่ยก็สามารถมาที่ตำแหน่งอู่ช่างตรงนี้ได้เลยนะครับมีช่างประจำการอยู่ในประเทศด้วยโอ้อย่างเฟี้ยวและจุดนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์กอีกเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็น garage หน้าคาสิโนนั่นเองนี่เลยนะครับมันก็จะมีฟอนต์ Overdose garage คาสิโนครับซึ่งจุดนี้เนี่ยนะครับก็จะมีของอำนวยความสะดวกครบทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น shop ร้านค้าร้านเสื้อผ้าที่อยู่มุมนู้นนะครับแล้วก็มีระบบ quest ด้วยนะครับซึ่งจุดนี้ถ้าเราเปิดใน map ดูเนี่ยก็จะมีในส่วนของจุดรับ quest แล้วก็จุด drop quest นั่นเองครับส่วนจุดส่ง quest เนี่ยก็จะอยู่ที่ garage หลักที่ปีเตอร์พาเพื่อนๆไปดูตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองและจุดนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นคาสิโนย่อมๆที่ทางประเทศเนี่ยใส่เข้ามานะครับก็สามารถที่จะมาเล่นเสี่ยงดวงที่ตำแหน่งตรงนี้ได้มีให้เล่นครบทุกแบบเลยนะครับใครสนใจสามารถมาที่นี่ได้เลยและโซนต่อไปที่มีการอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็คือโซนบ้านผีสิงนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นโมเดล mod บ้านแบบไทยๆเราเลยนะครับจะให้อารมณ์แบบความสยองความน่ากลัวเต็มที่เลย ถ้าเกิดว่าใครที่ตายอยู่ที่บ้านผีสิงเนี่ยไม่ต้องไปกดเรียกเคสหมอนะครับเพราะว่าอีกสักพักเนี่ยมันก็จะเกิดของมันเอง แล้วเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปฟาร์มในส่วนของศพด้านในได้นะครับแล้วก็จะมีแบบว่าพวกศัตรูพวกนี้เนี่ยมารังแกเราด้วยนะครับยังไงก็ระวังตัวด้วยนะครับอย่าให้ตายนะ และต่อไปจะเป็นจุดงานที่ได้อัปเดตเข้ามานะครับนอกจาก prop โมเดลงานน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วเนี่ยยังมีระบบ auto farm ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมสีแดง สอง อันซ้อนกันอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตในส่วนของจุดฝากรถเข้ามาในงานฟาร์มขาวทุกงานเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูเนี่ยจะเห็น garage สีแดงๆแบบนี้แปะอยู่ทุกงานฟาร์มเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บรถโดยที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกลัวรถหายหรือว่ารถโดนขโมยเลยครับและนี่ก็จะเป็นในส่วนของ map โรงพยาบาลแล้วก็สอนอใหม่นะครับที่อยู่ทางเมืองบนนั่นเอง ก็จะเป็นโมเดล mod แบบนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆหันไปอีกทางนึงเนี่ยมันก็จะเขียนว่า Sheriff Sandy ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลแซนดี้ด้วยนั่นเองครับอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาที่จุดตรงนี้ได้ครับมีการอัปเดตเข้ามาใหม่ และจุดต่อไปที่ไม่มาไม่ได้เลยก็คือในส่วน Rebel ใหม่นะครับมีการตกแต่งให้เหมือน Apocalypse มากขึ้นก่อนที่จะเข้ามาใน Rebel แล้วก็จุดนี้เนี่ยจะเป็นตู้เซฟของผู้เล่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูโต๊ะสามโต๊ะนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากโต๊ะ craft รถและแฟชั่นเลยครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแฟชั่นต่างๆนะครับที่สามารถ craft ได้นะครับโดยการใช้เหรียญ เอ เอฟ เค อย่างละ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่าอย่างละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตามของ craft เลยครับและจุดนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะ craft อาวุธนะครับซึ่งประเทศนี้เนี่ยมีอาวุธเข้าเรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นบูปินสนับมือทั้งสองอย่างนะครับแล้วก็อาวุธนี่สนับมือหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นแบบระบบชิงแลนนะครับที่เพื่อนๆสามารถมาได้มีดไมเคิลแล้วก็อาวุธต่างๆอยู่ในนี้หมดเลยครับแล้วอันนี้จะเป็นโต๊ะ craft ทั่วไปนะครับสามารถเปิดของดูได้ก็จะมีตั้งแต่พวกบัตรทำอาหารบัตรประกันอาวุธต่างๆนะครับกล่องซ่อมผ้าห่ออะไรพวกนี้นะครับอยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็จะมีกล่องตีนะครับนี่อาวุธเพียบอันนี้เป็นอาวุธ tier สองนะครับอันนี้เป็น tier หนึ่งเหมือนกันก็เป็นอาวุธพื้นฐานธรรมดาครับนี่บูปินเพียบเลยหมวดหมู่อาหารก็มีนะครับอัปเกรดก็อยู่ในโซนนี้เช่นเดียวกันแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเกราะต่างๆครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยและนี่ก็จะเป็นการอัปเดตของทั้งหมดนะครับที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ OVERDOSE Society นะครับต่อจากคลิปที่แล้วที่เราเคยทำไว้แล้วถ้าใครที่อยากดูประเทศนี้แบบจัดหนักจัดเต็มปีเตอร์เคย stream ไว้มากกว่า สี่ ชั่วโมงขึ้นอย่างแน่นอน สามารถย้อนดูได้เลยนะครับใน stream ช่องของปีเตอร์นั่นเองเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวแล้วก็การโปรโมทการอัปเดตในเซิร์ฟ OVERDOSE Society บอกได้เลยว่าสังคมในเมืองนี้เนี่ยดีอย่างแน่นอนแล้วก็ผู้เล่นเยอะด้วยนะครับผมใครสนใจก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวปีเตอร์ทิ้งรายละเอียดไว้ทางใต้คลิปเหมือนเดิมเลยเอาเลยครับสำหรับคลิปนี้นายปีเตอร์และเซิร์ฟ OVERDOSE Society ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปวิดีโอนี้กราบลาไปก่อนสวัสดีครับ